เรียบร้อยครับเพื่อนๆรังนี้โหด ขวงตะวันหรือเปล่าไม่รู้นะครับดุจริงครับรังนี้ โดนไปสี่ครับ เรียบร้อยครับรังที่สี่ครับนี่มาดูผลงานครับวันนี้ ผลงานครับเพื่อนๆงานครับสี่รังครับวันนี้ วนไปวนมาแถวนี้นะครับนี่ สี่รังครับรังนี้ใหญ่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะทุกท่านครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเอาผึ้งมิ้มนะครับผม นี่ผึ้งมิ้มอยู่ป่าปาล์มหลายรังครับผม เห็นแล้วตอนนี้สี่ สี่สี่รังครับผมตอนนี้เจอแล้วสี่รังครับผึ้ง เอ่อ ผึ้งมิ้มนะครับ ตอนนี้ก็เจอรังตรงนี้ครับนี่ นี่ครับ รังเลยครับนี่ เดี๋ยวก็จะ เอาไปทีละรังครับผมตอนนี้เจอไปแล้วสี่รังครับ เพื่อนๆ ก็ ไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับรังมันครับ ผึ้งมิ้มนะครับ ตัดเลยครับเพื่อนๆมันจะ กินน้ำหวานหมดก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำหวานสวยครับนี่ น้ำหวานสวยครับเพื่อนๆนี่ครับ ยอดครับ แจ๋วครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆรังแรกครับผม สวยครับสวย นะครับ ไปรังต่อไปครับเพื่อนๆไปครับเรียบร้อยครับผม รังงามครับ รังต่อไปครับ ใส่ตะกร้าก่อนนะครับผม เตรียมตะกร้าไว้ครับวันนี้ ผึ้งมิ้มนะครับ ป่าปาล์มครับ ไปครับไปรังต่อไปครับผม นี่ครับเป็นป่าปาล์มนะครับผม เออรังนี้อยู่ตรงไหน
มันยังเอียงฝั่งนี้
เดี๋ยวครบ
หาก่อนค่ะ
เห็นอยู่แถวนี้นะครับ โอ้เจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว หลังนี้ก็ ใหญ่อยู่นะครับ นี่หลังนี้ใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆครับพี่ๆนะ ดูรังนี้นะครับ นี่ครับ โอ้รังนี้ใหญ่มากเลยครับนี่ หัวน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ดูหัวน้ำนะครับต่ำๆนะครับผม หลังนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เลยครับนี่ ในจุดครบนะครับ จุดครบเลยนะครับ เปิดทางก่อนครับ แล้วตัดเลยครับควรไม่ติดอีกแล้ว <laughs> ไปดูใกล้ๆครับผม อยู่ตรงนี้เลยครับนี่ นี่ครับ ตัดเลยครับ ตัดไปลีลาครับผม ลีลาไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันหายเมาก่อนครับ เรียบร้อยครับอู้รังนี้ สวยครับรังนี้ ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะครับ นี่ครับ โอ้ รังนี้ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเขย่านะครับ นะเขย่า ไม่ออกครับ นี่ครับ เรียบเลยครับนี่ ที่ใบเลยนะครับ ตรงนี้ใหญ่ หัวน้ำก็โอเคนะครับ เดี๋ยวแต่งแต่งนิดนึงนะครับ นี่ครับผม ยอดครับ หลังที่สองครับเพื่อนๆ นี่ครับหลังที่สองครับ ใส่ตะกร้าเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ หลังที่สองก็สวยนะครับ นี่ หลังสองครับ นี่ครับเรียบร้อยสองรังสวยๆครับ ปลายรังที่สามครับ
ไปเอารังที่สามฝั่งนู้นก่อนเพราะว่ารังเดียวมันเอายากอยู่
ได้แล้ว นี่ครับ รังสามอยู่ตรงไหนอะ นี่อยู่นี่ครับผม รังที่สามครับนี่ เจอแล้ว นี่ครับ รังที่สามครับเพื่อน
มันอยู่ในใบมันเลยเนาะ
ๆนี่ครับ
มันขึ้นอย่างเยอะเลยว่ะ
นี่ครับรังที่สามครับ มันขยับตัวแล้วครับผมต้องหาควรก่อนครับ มันขยับแล้วครับมันขยับตัวแล้ว
ไม่ใส่อีกเอาใส่อีก
ลีลาก็ถูกอะ ต้องลีลาด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยว รีบๆเลย ลีลากับ เขาไม่ได้นะครับเขาโมโหเป็นเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ตัดเลย เต็มหน้า <laughs> นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขย่าออกนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับรังนี้ เดี๋ยวขอรีบใบก่อน เห็นไหมครับเห็นไหม เหยียบ ครับเรียบร้อยครับรังที่สามสวยๆครับผมนี่ นี่ครับ
โอ้ น้ำมันไหลอยู่ตรงนั้น
หัวน้ำปิดครับหัวน้ำสวยครับ หัวน้ำปิดตาครับปิดตาหมดเลย นี่ รังนี้ก็ถอดถอดไปแล้วครับชุดหนึ่ง ถอดรังไปแล้วชุดหนึ่งครับ ครับผมติดตามครับไปรังต่อไปครับรังที่สี่ครับไป ไปเพื่อนๆ นะครับ นี่ ก็หมานๆครับวันนี้ รังที่สามครับ นี่ สามรังครับวันนี้ ไปเราไปรังที่สี่ครับผม ไปครับ เจอแล้วครับรังที่สี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ มันเกาะอยู่ต้นใหญ่เลยนะครับ เกาะอยู่ต้นใหญ่เลย รังนี้ นี่ครับ สวยๆครับอีกรังนี้ เป็นกิ่งใหญ่เลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปเอาครับ ตัดหญ้านะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆรังนี้โหด หวงตะวันหรือเปล่าไม่รู้นะครับดุจริงครับรังนี้ โดนไปสี่ครับ เรียบร้อยครับรังที่สี่ครับนี่มาดูผลงานครับวันนี้ ผลงานครับเพื่อนๆงานครับสี่รังครับวันนี้ วนไปวนมาแถวนี้นะครับนี่ สี่รังครับรังนี้ใหญ่ ครับผม วันนี้ก็ หมานๆนะครับสี่รังครับอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ครับ นี่นี่รังนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ ก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับถูกใจกดไลค์ด้วยครับชอบกดแชร์ครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็ กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ